บูลลี่คืออะไร บูลลี่ก็คือพฤติกรรมที่กลั่นแกล้งรังแกผู้อื่นทั้งทางวาจาและร่างกาย และในสมัยนี้ยังมีไซเบอร์บูลลี่ ส่วนใหญ่เกิดจากการประจานกันทางโลกโซเชียลมีเดีย สร้างผลกระทบทางด้านความรู้สึกจนเป็นแผลใจฝังลึก จนยากจะเยียวยา ปัจจุบันคำว่าบูลลี่เริ่มปรากฏตามสื่อต่างๆมากขึ้น เนื่องจากสังคมเริ่มตื่นตัวกับเรื่องการกลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่มักเกิดขึ้นกับเด็กที่ถูกกลั่นแกล้ง จากเพื่อนที่โรงเรียน จากที่ทำงาน ในสังคม หรือแม้กระทั่งในโลกออนไลน์ ฉะนั้น บูลลี่ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป และมีแนวโน้มจะทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นในสังคมไทย บูลลี่มีสามประเภท หนึ่ง บูลลี่ทางวาจา คือการสื่อสาร เขียน เพื่อสื่อความหมายการกลั่นแกล้ง สอง บูลลี่ทางสังคม คือวิธีการทำให้เสียหน้า หรือแกล้งให้สูญเสียความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างตั้งใจ สาม บูลลี่ทางกายภาพ คือการกลั่นแกล้งที่เกี่ยวข้องกับร่างกายและสวัสดิภาพของผู้ถูกกลั่นแกล้ง และยังมีอีกหนึ่งประเภทที่ร้ายแรง ไซเบอร์บูลลี่ คือการกลั่นแกล้งโดยใช้อุปกรณ์ดิจิทัลอย่างสมาร์ทโฟน ซึ่งการกลั่นแกล้งนี้จะมาในรูปแบบของการส่งข้อความทางโทรศัพท์ ผ่านอีเมล แอป หรือโซเชียลต่างๆ มูลนิธิเครือข่ายครอบครัวเปิดเผยว่า ประเทศไทยติดอันดับสองของโลกในปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองจากประเทศญี่ปุ่น จากข้อมูลการบูลลี่ด้วยการใช้ตัวอักษรผ่านโซเชียลมีเดีย คำที่คนไทยใช้บูลลี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปลักษณ์ เพศ และความคิดกับทัศนคติ ซึ่งตรงนี้ไม่ขอพูดนะครับ ผลกระทบจากการบูลลี่ ทำให้ไม่อยากไปเรียน สูญเสียความมั่นใจ ชีวิตไม่มีความสุข และอาจแย่จนนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า วิธีการรับมือกับการบูลลี่ หนึ่ง การใช้ความนิ่งสยบการบูลลี่ การนิ่งเฉยต่อการบูลลี่ ช่วยให้เรื่องราวการบูลลี่หายไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้กระทำมักมีเจตนาให้เหยื่อตอบโต้ สอง ตอบโต้อย่างสุภาพ ด้วยคำพูดและการแสดงออกว่าไม่ได้สนุกด้วย สาม เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม หากการบูลลี่นั้นทำร้ายร่างกายหรือจิตใจจนยากจะยอมรับ การเปลี่ยนที่ทำงานกลุ่มเพื่อนก็อาจช่วยฟื้นฟูภาวะที่บอบช้ำจากการถูกบูลลี่ได้เร็วขึ้น สี่ ปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ หลายครั้งที่การบูลลี่ล้ำเส้นเหยื่อจนกัดกินจิตใจ สร้างบาดแผลจนอาจกลายเป็นความเครียด ปลีกตัวออกจากสังคม ไปจนถึงขั้นเก็บกด เป็นโรคซึมเศร้า และจบลงด้วยที่การฆ่าตัวตาย การพบผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ ให้คำปรึกษา ทำการรักษาอย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ หยุดการบูลลี่เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น